ยินดีต้อนรับสู่ Luxury Atto จุดหมายปลายทางสำหรับคนรักรถที่ต้องการอัปเดตทุกสิ่งเกี่ยวกับยนตรกรรมระดับพรีเมียม ถ้าคุณคือคนที่หลงใหลในรถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างดีไซน์ นวัตกรรมและสมรรถนะที่นี่คือที่ของคุณวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งทศวรรษ นั่นก็คือ Honda Civic รุ่นปี 2026 รถยนต์ที่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์คันหนึ่ง แต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความน่าเชื่อถือ ความก้าวหน้าและความคุ้มค่าที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น และในปี 2026 Honda ได้ยกระดับทุกสิ่งที่เรารักเกี่ยวกับ Civic ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่การปรับโฉมเล็กน้อย แต่มันคือการสร้างนิยามใหม่ของ Civic สำหรับอนาคต สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นจาก Honda Civic ปี 2026 คือการออกแบบภายนอกที่ดูทันสมัยและโดดเด่น Honda ได้เพิ่มเส้นสายที่เฉียบคมขึ้น รูปลักษณ์สปอร์ตมากขึ้นแต่ยังคงความหรูหราไว้ได้อย่างลงตัว ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่เพรียวบางเชื่อมต่อกับกระจังหน้าที่กว้างขึ้น ให้ภาพลักษณ์ที่มั่นใจและทรงพลัง ทุกดีเทลได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและอากาศพลศาสตร์ ฝากระโปรงหน้าที่โค้งมนหลังคาที่ไหลลื่นไปจนถึงสปอยเลอร์ท้ายถูกปรับปรุงให้ลดแรงต้านลม และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ก็ช่วยเสริมบุคลิกความสปอร์ตอย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะพบกับบรรยากาศที่พรีเมียมยิ่งกว่าที่เคย Honda ได้ออกแบบห้องโดยสารให้หรูหรา ใช้งานง่ายและเน้นผู้ขับเป็นศูนย์กลางหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ความละเอียดสูงถูกติดตั้งอย่างลงตัวตรงกลางคอนโซล มาพร้อมการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเรือนไมล์ดิจิทัลใหม่สามารถปรับแต่งได้ตามสไตล์การขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำทางสมรรถนะหรือการประหยัดน้ำมันวัสดุที่ใช้ในห้องโดยสารได้รับการยกระดับด้วยพื้นผิวที่นุ่ม การเย็บตะเข็บที่ประณีตและไฟแอมเบียนที่เพิ่มความหรูหราภายในห้องโดยสารกว้างขึ้นทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารนั่งสบายในทุกการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Honda Civic 2026 มาพร้อมตัวเลือกที่หลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับทุกสไตล์ รุ่นเครื่องยนต์พื้นฐานถูกออกแบบให้ประหยัดน้ำมันแต่ยังคงตอบสนองได้ดี รุ่นเทอร์โบชาร์จให้กำลังมากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการความเร้าใจ และครั้งแรกกับรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานเทคโนโลยีของ Honda เข้ากับความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้ความประหยัดเป็นเลิศโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ระบบการสะเทือนใหม่การบังคับเลี้ยวที่แม่นยำและโครงสร้างแชสซีที่ถูกปรับจูนมาอย่างดีทำให้ Civic รุ่นนี้ขับสนุกทั้งในเมืองและบนทางหลวง เรื่องความปลอดภัย Honda ยังคงใส่ใจไม่แพ้ใครในปี 2026 เทคโนโลยี Honda Sensing ถูกติดตั้งมาเป็นมาตรฐานทุกรุ่น ครอบคลุมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบจดจำป้ายจราจร ระบบเตือนการชนล่วงหน้า และเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติกล้องและเซ็นเซอร์ที่แม่นยำยิ่งขึ้นทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือมากกว่าเดิม และสำหรับคนรักความสปอร์ต Civic 4 กลับมาพร้อมดีไซน์ที่เฉียบคมขึ้น ช่วงล่างสปอร์ตและฟีเจอร์สมรรถนะที่ยกระดับความสนุกในการขับขี่ ส่วน Civic Type R ยังคงครองตำแหน่งแฮชแบ็กสมรรถนะสูงระดับตำนาน โดยมีการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ กำลังเครื่องยนต์และฟีเจอร์สำหรับสนามแข่งที่ทำให้มันแตกต่างจากคู่แข่งอย่างชัดเจน โดยรวมแล้ว Honda Civic 2026 ไม่ใช่แค่การอัปเดตแต่มันคือการปฏิวัติรถยนต์คอมแพคใหม่ทั้งคัน ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่สมดุลระหว่างความแรงและความประหยัด และระบบความปลอดภัยที่ครบครัน Civic Generation ใหม่นี้ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน แต่มันยังทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความมั่นใจ ขอบคุณที่ติดตามรับชมการรีวิวสุดพิเศษวันนี้กับเรา Luxury Atto ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตรถใหม่ รีวิวเชิงลึกและเรื่องราวน่าสนใจจากโลกยานยนต์ระดับพรีเมียม Honda Civic อาจเคยเป็นรถสำหรับคนทั่วไป แต่ในปี 2026 มันกำลังก้าวขึ้นมาเป็นรถในฝันของทุกคนอย่างแท้จริง